ปลดล็อกแมวรถไฟ เล่น ยังไม่ผ่าน โอเคขอแคปหน้าจอก่อน ต้องซูมไปที่หน้ามัน เราเพิ่งเริ่มต้นผ่านเพราะมันมีไอ้งูนี่ออกมา หมูป่าแล้วก็นกกระจอกเทศ ที่ก็คงสู้ไม่ได้เพราะมันมีนกกระจอกเทศ แล้วก็ไอ้หน้าคนเล็กเนี่ย ที่เดินช้าเป็นเต่าเลย หมูป่าไม่มาก็ ขึ้นเรื่อยๆ โดยที่แทบยังไม่ได้ปล่อยตัวอะไรออกมาเลย โคตรโหด แมวรถไฟเรายังไม่ปลดล็อก แต่ก็ไม่เอาดีกว่า แมวรถไฟ เป็นแมวที่เร็วที่สุด เลือดบอส 100% นี่ไง มีนกกระจอกเทศ อยากเล่นอยู่หน่อยนะ ไม่เอาดีกว่า อันนี้ปลดล็อกแมว ปลดล็อกแมวอะไรไปดูดีกว่า ปลดล็อกแมวอะไรเนี่ย ตอนนี้มันอาจจะปลดล็อกแมวเปล่าก็ไม่รู้ ยังไม่ทราบ ไม่ทราบสาเหตุ ที่รู้ๆมันมีคำว่าแคทมา แมวพวกนี้ตีสบายอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง ฮิปโปนี่ก็ได้แต่กอริลลาโคตรโหด คงไม่มีกอริลลาวิ่งมาตีหน้านะ แต่ละตัวจ้องหน้าไม่หยุด จ้องหน้าราเมงสงสัยอยากกินราเมง ได้ทำราเมงให้กินตายเลย ตัวนี้เลเวล30แล้วไปตีหน้ามันให้หมดเลย เพิ่งรู้ว่ามีกอริลลาด้วย ไม่น่าเชื่อเลยว่ากอริลลาจะมาไม่งั้นไม่ตายดูนะ ตีแม่งตายหมดดูเอามันเอา ไม่ใช่แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ อยากให้กอริลลาขึ้นอืดนะไอ้หนู ไม่บอกว่ากอริลลาขึ้นอืด เขาบอกเลยว่าแกต้องไปรออยู่ในริมคลอง เขาบอกเลยว่าแกต้องไปอยู่ในสวนสัตว์แน่นอน เข้าใจไหมไอ้กอริลลา นี่ไง นี่เนี่ย ยังไม่บินอีกยังไม่บินยังไม่บิน อุตส่าห์ปล่อย ลูกบอลอะไรออกมา ไม่รู้อะ วิ่งไปมัน ตีให้ตายเลย ไม่จบแล้วข้างในนี้ ไม่ใช่ จงคิดว่าเราทำแค่ฟุก ไม่ได้อันนี้มาสองอัน เท่ากับว่าเราฟาร์มแค่ฟุกไปแค่นั้นแหละ ไม่มีเป็นดาวนะอ๋อไม่มีเป็นดาว มันเหมือนเป็นอันนี้ปะ อันนี้มันก็เท่ากับลงฟาร์มอันนี้อีกเนี่ย แล้วก็ต่อกัน ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้แต่ จบละ โอ้1,900,000เตรียมตัว2 ล้านได้เลย ขี้เกียจฟาร์มตังจบแล้ว